สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถนำเสนอขอกระซิบเลยครับ ใครหารถนะครับ บี เอ็ม สามหนึ่งแปด ไอ นะครับผมปี สองพันสอง นะครับ และราคาโคตรถูก ต้องคันนี้คันเดียวเท่านั้นเอง เพราะผมซื้อมาเนี่ยชนกับลูกค้าเลย แล้วเอามาขายคุณลูกค้าเลย ถูกโคตร ถูกขนาดไหนแล้วครับ ผมให้ดูนิดนึงว่า สามหนึ่งแปด ไอ ในตลาดมันขายประมาณแสนกว่าบาทแสนปลายสองแสนยังมีเลย แต่อันนี้นะครับ ผมขายตามสภาพนี้เลย อย่างนี้เลย สภาพสวยไม่เคยชนไม่เคยอะไรเลย แค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดไม่มีแวตด้วย บอกเลยสภาพนี้ไม่มีแล้ว อ่ะ มาดูกันดีกว่า มาไล่ดูกัน อ๋อ เปิดตรงนี้ก็ได้นี่หว่า โทษที นี่ครับ โหกว้างขวางสภาพนี่ครับ เนี่ยไม่เคยชนไม่เคยเลยนะครับ ผมขอบอกเลยครับ สภาพเนี่ยสวยเกินราคาไปแล้ว แต่ที่ผมขายเท่านี้เพราะว่าตัวผมเองไม่ค่อยได้เล่นรถพวกนี้ ผมขายคือชนลูกค้าลูกค้าไอ้ชนลูกค้ามา ให้ผมให้กับทางพี่น้องไปเลย ให้ดูนี่ก่อนดีกว่า นี่ เบาะหนังครับผม สภาพสวยขนาดนี้ บอกเลยใครได้ไปโคตรดี เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูเลยครับเป็นไงบ้าง มาเปิดห้องเครื่องเลยดีกว่า คือจะบอกว่า แม็ก สิบเจ็ด อะไรพวกเนี้ยคือของเขาเลยนะครับ เปิดเลย นี่ครับ สภาพน้องเขาสวยมากอะสวยตรงไหนไหมครับ นี่ฮะ ที่ยึดคานตั้งแต่ซ้ายขวาเนี่ยสภาพเดิมหมดเลย เครื่องเนี่ยแน่น สตาร์ทให้ดูเลยดีกว่า เพราะแค่ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละโอ้โหโคตรดี อย่างที่บอกครับ ผมเอาลูกค้ามาจับชนและขายให้ลูกค้า ราคานี้ไม่มีแล้ว มาดูต่อ คือหารถเนี่ยเอาไปทำยังคุ้มเลยเนี่ยพูดพูดจากใจเลย นี่ครับ ก็จะมีของตัวจบไฟฟ้านะครับ ด้านนี้ลายไม้นะครับ นี่พวงมาลัยนะครับ ผมด้านนี้ นี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีจอนี่ด้วย เขาติดตั้งจอ Android มาด้วยนี่ โอเคครบเลยจบไฟฟ้า ขอบอกครับ คันนี้มีคันเดียวในโชว์รูมนะครับ ผมขายแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รีบโทรมานะครับ ผมลงไปรับรองไง ไปแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ครับ อยากให้กดไลค์กดแชร์ผมนิดนึง กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อภาพคลิปต่อไป รถผลจอผลสุขวิบาลสามติดกับซอยรามคำแหงร้อยห้าเก้าทับหนึ่งเปิดตั้งแต่เก้าโมงหกโมงเย็น คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ